ตัวใหญ่นะเนี่ย เดี๋ยวให้ดู ดูนิ้วขาเลาะ
But we are using the two hundred credit on the
One hundred lah.
One hundred One hundred each. Ah.
Where got two hundred?
Uh, I know I saw two hundred, but one hundred each lah, you mean?
Yeah, yeah, yeah. Then
Because your, your account is with the
Oh.
สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะเราได้ออกมาเดินป่านะคะ เลย เมื่อวานกะว่าจะออกมาเดินนะคะ แต่ โดนพี่ฝนหลอกค่ะ สุดท้ายพี่ฝนก็ไม่ตกเยอะนะคะ ตกแค่ปล่อยๆ หลอกให้ขาเลาะ ไม่ให้ออกมา วันนี้ก็ได้ออกมาแต่ ท้องฟ้าก็ครึ้มอีกแล้วค่ะ ไม่รู้จะตกอีกไหม โอเคค่ะ ตอนนี้ค่ะเราก็ได้เข้ามาอยู่ในป่า วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะคะ วันอังคารที่สี่ เข้ามาเงียบๆกับเสียงนกนะคะ โอเคค่ะค่ะเราขอเดินก่อนนะคะ เจออะไรค่ะ เราจะถ่ายให้ดูนะคะ ในนี้ไม่มีคนเดินนะคะ แต่ข้างบนนี้เป็นถนนค่ะ มีคนเดินคนวิ่งนะคะ แล้วจะเป็นค่ายทหารอยู่ตรงนั้นค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ข้างในนี้คนเดียว ดูว่าจะเจออะไรบ้างนะคะ ทางข้างหน้านี้ก็จะลงชันทางชัน อีกหน่อยทางนี้ก็คงจะทำทางให้ดีๆแล้วค่ะ เพราะว่าบางที่จะมีน้ำแฉะ แต่ค่ะเราชอบทางแบบนี้ ถ้าเป็นบันไดบันไดจะเดินยากแล้ว กลับบ้านเนี่ยปวดขาเลยนะคะเนี่ย โอเคค่ะ เดี๋ยวค่ะเราขอเดินทาง ลงทางชันก่อนนะคะ เดี๋ยวภาพจะไม่นิ่งค่ะ เมื่อกี้เขาเดินข้างหลังขาเลาะ แต่ขาเลาะให้ทางเขาก่อน เพราะว่าเขาไปไว ขลัง เดินมาถึงตรงนี้เจอ กิ้งกือปีนแล้วค่ะ ตัวยาวหนึ่งคืบ กำลังจะปีนขึ้นต้นไม้หลบฝนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ครึ้มๆแล้ว ป่านี้สมบูรณ์ค่ะ ตอนนี้มีคนมากันหลายคน ตัวใหญ่นะเนี่ย ดู เดี๋ยวให้ดู ดูนิ้วขาเลาะ ตัวใหญ่มาก ข้างในยังมีอีกนะคะ นี่ตัวแรกที่เจอนะคะ เดี๋ยวขาเลาะขอไปเดินข้างในก่อน กลับมาไม่รู้จะได้เจอไหมตัวนี้ เดี๋ยวไปเจอกันข้างในนะคะ ค่ะขาเลาะก็ได้เดินมาถึงทางชันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ขาเลาะก็จะขึ้นขึ้นไปข้างบนก่อน เพราะว่าถ้าเดินด้วยแล้วก็ถ่ายไปด้วยภาพจะไม่นิ่งนะคะ แล้วระหว่างทางค่ะเราก็จะส่องดูข้างทางด้วยค่ะ ว่าจะมีอะไรให้ดูไหมนะคะ เจอกันข้างบนค่ะ ไม่รู้เสียงแมงอะไร เพื่อนต่างชาติก็มาเดินในป่า ครั้งแรกที่ขาเลาะหลงเข้ามาขาเลาะเดินมาทางนี้นะคะ เดินวนไปวนมาไม่รู้กี่รอบ ต้นไม้ต้นนี้ต้นใหญ่มาก แต่ขาเลาะไปทางไหนนะคะขาเลาะจะจำทางนะคะ ถ้า ถ้าอ่าว่าถ้าหลงนะคะขาเลาะก็จะจำทางเส้นนั้นไว้ ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มาก ไม่รู้ต้นอะไร เป็นทางคอนกรีตค่ะค่ะข้างบนนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ แต่ค่ะเราเห็นเห็นเพื่อนค่ะเรานั่งอยู่ตรงนั้นวันนี้ไม่ร้อน เดี๋ยวค่ะเราจะขึ้นไปเดินที่ที่บน อ่า บน Treetop Walk ต้นไม้ต้นนี้ก็จะล้มแล้วนะคะ ตอนนี้มีเจ้าจออยู่ตรงนี้ สามตัว สี่ตัวที่เห็น แม่ลูกน้อย บนนู่นอีกตัวหนึ่ง นี่อีกตัวหนึ่ง แล้วพวกเขาก็ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนกันแล้วนะคะ ตัวเล็กกิน ตัวเล็กกินนม โอเคค่ะ คลิปนี้ค่ะเราก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ